สวัสดีค่ะพบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมกันก็คือคำว่าสถานที่ค่ะ คำว่าสถานที่นะคะในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าตี้ฝั่ง ตี้ฝั่ง และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปถามใครว่าเขาจะไปที่ไหนนะคะเราจะถามเป็นภาษาจีนได้ว่า你要去哪个地方你要去哪个地方你ก็คือคุณหรือว่าเธอนั่นเองนะคะเอี่ยวแปลว่าจะค่ะ去แปลว่าไปนะคะและ哪个地方ก็คือที่ไหนนั่นเองค่ะรวมกันทั้งประโยคนะคะ你要去哪个地方คุณจะไปที่ไหนนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ再见。